เลขไหนถูกบ้าง นี่เนาะถูกใช่ไหมอันนี้
ถูกชัวร์ค่ะ ขอให้ถูกรางวัลที่1นะคะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ เด็กน้อยไหนคะแผงไหน อ๋อมีเลขอะไรบ้างคะเนี่ยแล้วเลขไหนถูกอ่ะชี้ให้ดูหน่อยสิคะเลขไหนถูกบ้าง90เหรอคะถูกแน่ป่ะเนี่ยถูกป่ะ จริงเหรอรับประกันเลยไหม
รับประกันค่ะ
<laughs> โอเคค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเอาเลขนี้แล้วกันนะ90เนาะเอากี่ใบดีคะ ฮะขายกี่ใบ
มี3ใบ
เหรอ เดี๋ยวนี้เนาะถูกใช่ไหมอันนี้
ถูก
โอเคถูกชัวร์เลยใช่ไหมลูก
ถูกชัวร์ค่ะชัวร์ค่ะ
อ๋อแน่นะถูกชัวร์เลยนะค่ะอะไรนะ
ที่ไข่ดาวค่ะ
น้องไข่ดาว <laughs> หนูขายอยู่ที่นี่ประจำเหรอลูก
ค่ะบางวันก็ไปขายกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ อ๋อ เหรอคะโอ้ขยันจังเลยขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
เหรออ๋อหนูขยันจังเลยเรียนอยู่ป.1เนาะ
อยู่ป.2
อ๋อป.2แล้ว7 ขวบอยู่ป.2แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียนเก่งไหม
เรียนเก่งค่ะสอบได้ที่1
โอ้ที่หนึ่งเลยโอ
ตอน้ ป.1สอบได้ที่2ตอนป.2สอบได้ที่1
อ๋ออ๋อยิ่งเรียนยิ่งเก่งแล้วโอ้ดีจังเลยวันเกิดหนูเหรอ โอ้โห ขวัญวันเกิด
ขอบคุณค่ะ
ติดกันนะลูกมันติดกันนะ
ค่ะ
ของขวัญวันเกิด
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลที่1นะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะถูกป่ะ
ถูก
ใช่ป่ะที่หนูขายมาถูกใช่ไหมลูก
เคยหยิบให้คนถูกแล้วค่ะ
เนาะอ๋อหนูถูกรางวัลที่1เลยนะคะได้งั้นเดี๋ยวถูกรางวัลที่1เดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่เนาะเดี๋ยวนะซื้อของขวัญมาให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะโอเค